สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับทำไมสุนัขถึงไล่ยานพาหนะ การที่สุนัขมักจะไล่ยานพาหนะ เช่น รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ หรือว่าจักรยาน เป็นพฤติกรรมที่พบได้บ่อยครับในสุนัขหลายตัว โดยสาเหตุหลักๆที่สุนัขมีพฤติกรรมเช่นนี้ มีปัจจัยทางธรรมชาติของสุนัข และปัจจัยจากสภาพแวดล้อมต่างๆครับ หนึ่ง สัญชาตญาณนักล่า สุนัขเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณนักล่าตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษครับ การไล่ตามสิ่งที่เคลื่อนไหวรวดเร็ว เช่น ยานพาหนะ เป็นสิ่งที่ทำให้สุนัขนั้นถูกกระตุ้นโดยสัญชาตญาณนี้ครับ ยิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ สุนัขก็ยิ่งถูกกระตุ้นให้ไล่ตามมากขึ้นครับ เป็นการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหว คล้ายกับเวลาที่สุนัขนั้นไล่ล่าเหยื่อในธรรมชาตินั่นเอง สอง การปกป้องอาณาเขต สุนัขมักจะมีพฤติกรรมในการปกป้องอาณาเขตของตัวเอง หากยานพาหนะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ในพื้นที่ที่สุนัขนั้นมองว่าเป็นเขตของมัน สุนัขอาจจะตอบสนองด้วยการไล่ตาม เพื่อขับไล่ผู้บุกรุกออกไป พฤติกรรมนี้มักจะพบในสุนัขที่มีนิสัยรักอาณาเขตมากเป็นพิเศษ สาม การตอบสนองต่อสิ่งเร้า การที่ยานพาหนะนั้นมีเสียงดัง หรือการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว อาจทำให้สุนัขนั้นตื่นเต้นหรือว่ากังวล สุนัขบางตัวอาจจะไม่ชอบเสียงดัง หรือการเคลื่อนไหวที่คาดการณ์ไม่ได้ครับ เมื่อยานพาหนะผ่านเข้ามา สุนัขจึงตอบสนองด้วยการไล่ตาม เพราะรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือว่าไม่สบายใจ สี่ ความเบื่อหน่ายแล้วก็การเรียกร้องความสนใจ สุนัขบางตัวที่ไม่ได้รับการออกกำลังกาย หรือว่าไม่ได้รับการกระตุ้นทางจิตใจอย่างเพียงพอ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็ต้องการกิจกรรมทำ การไล่ยาพาหนะนั้นอาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งครับ ที่ทำให้สุนัขนั้นรู้สึกสนุกและก็ตื่นเต้น นอกจากนี้สุนัขอาจจะไล่ตามเพื่อดึงดูดความสนใจจากเจ้าของ หรือผู้ขับขี่ยานพาหนะครับ ห้า พฤติกรรมเรียนรู้ สุนัขบางตัวอาจจะเคยเรียนรู้ว่าการไล่ตามยานพาหนะทำให้ได้รับการตอบสนองที่น่าพอใจ เช่นการได้รับการชมเชย หรือการที่ยานพาหนะนั้นขับออกไปหลังจากที่มันไล่ตาม ทำให้สุนัขเรียนรู้ว่าพฤติกรรมนี้ได้ผลแล้วก็ทำซ้ำ หก ปัจจัยทางพันธุกรรม สุนัขบางสายพันธุ์ เช่นสายพันธุ์ที่ถูกเลี้ยงมาเพื่อใช้งานในการต้อนสัตว์หรือว่าการล่าสัตว์ มักจะมีแนวโน้มที่จะไล่ตามสิ่งที่เคลื่อนไหวมากกว่าสุนัขพันธุ์อื่นครับ เพราะพันธุกรรมที่สืบทอดมาทำให้มันนั้นมีพฤติกรรมดังกล่าวโดยธรรมชาติ การป้องกันและก็แก้ไขพฤติกรรม การป้องกันและแก้ไขพฤติกรรมนี้สามารถทำได้โดยการฝึกสุนัขให้ตอบสนองต่อคำสั่งพื้นฐาน เช่นคำสั่งหยุดหรือว่ากลับมา เพื่อให้สามารถควบคุมพฤติกรรมเมื่อสุนัขเริ่มไล่ยาพาหนะได้ครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างเพียงพอ การเล่นเกมฝึกสมอง หรือการให้สุนัขนั้นมีการกระตุ้นทางจิตใจ จะช่วยลดความเบื่อหน่ายและก็ความต้องการในการไล่ยาพาหนะได้ ในบางกรณีการปรึกษานักพฤติกรรมสุนัขหรือผู้ฝึกสุนัขมืออาชีพ อาจจะเป็นแนวทางที่ดีครับในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ